ได้ของดินมาแต่ไสนี่
เธอเพิ่นซื้อมาให้
ฮะ เออเพิ่นได้ของดินนะเฮ้ย
เลย
บ่
แล้ว
คักบ่ลูก ฮะ
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้
ฮะ
กดนี่กดนี่ลง
เออ เพิ่นบ่เคยไล่บ่แบบนี้
บ่
เออ
นี่ไอ
เนาะวันนี้ก็ ท้องฟ้าสีครามพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าลมแห้งแห้งมื้อนี้ เฮ้ยมื้อนี้ก็มาหน้าแพะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาหาน้องอ้วน ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเพื่อทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับ เข้าสู่ทางช่องวัดสุขคือเก่าเด้อเนาะ <coughs> เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเสียงเหบในนั่นนึงมื้อนี้ เนาะ ไปพี่น้องเข้าไป ตอนนี้สแก้วก็ยังบ่ได้เข้าเด้อเฮือนสะอ้วนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิ ยืนกล้องให้พี่น้องเบิ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังผู้ โปะโปะเปะๆเฮือนเพิ่นผู้พี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าผู้เห็นทางบ่าวทองมีเพิ่น เอาไม้ แย่ขึ้นเทิง สงสัยลมพัดแรงพี่น้องเอ้ยกินนี่เนาะ ลมแรง ลมคือว่าแหละเมื่อวานนี่ลมก็แรงแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่ลมแรงพัดช่วงอาที่เพิ่นตกอะ ช่วง ตกสังกะสีมันบ่ได้ลมเนาะมันก็ ว่าอยู่อยู่วันนี้ลมแรงหลังจากเมื่อวานนี่กับมื้อนี้เนาะลมแรงขนาด อ๋อ เมื่อวานนี้แรงกว่านี้อีก โอ้พี่น้อง แล้วจังเข้าเบิ่งใกล้ๆเนาะ โดย ว่ามันเป็นหยังกันแท้พี่น้องเนาะ หรือว่ามุงใหม่บ่หรือว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้ แต่ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะ โดยเดี๋ยวเราจั่งค่อยเข้าเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยไป เข้าเบิ่งเข้าโซนนำกันเห็นเพิ่นเดียวแต่ไกลเห็นเพิ่นตก หลังคาโปะโปะอยู่แล้วหรือบ่จั่งใดเนาะ ผู้ แล้วล่ะบ่เพิ่นตีหลังคอกหลังคานี่พี่น้องเอ้ย จ้ะ เฮ้อ เฮ้อมันยังลูกนะ อ๋อตะไล่มาแต่ไสน่ะ เฮ้อ โอ้โอ้คักแล้วอันนี้ โอ้สบายดีเด้อสบายดีลูก คุณยายลูก โอ้ เออเอ๊ะ สบายดีลูก เคยมีเป็นบ่ เออ ยังบ่รึงปะ เอาสบายดี เฮ็ดหยังอันนี้
นั่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ดเอ้าคือเอากระเป๋าใส่
เอาไปอัด
โอ้ยมันบ่อันนั้นบ่เอาผ่านง่ายกูกวบใครกลัว เอาผ้าหมอน้อยมาอัดได้ มันจังบ่อายขึ้นได้ เอามากึด เนาะเจ้าก็ เออ เออ บัดหนึ่งข้าวหนึ่งยะบัดหนึ่งข้าวก็เอานั่นปกน่ะ
บ่ขมอ
เออเอานี่แหละปกนี่ เฮ็ดอันสบู่ซื้อกินนี่บ่
โดย
เออ มันก็สินานสุกแน่เนาะเพราะว่า มันลมพี่น้องเอ้ย โอ้กันมาลมแล้วนี่
ลมแฮง
ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย อ้าวไปมายังลูก
อย่างลูก
เฮ้อ
ลงมาลงมา
มองเด้ลมแห้งแห้ง อ้าวโต โอ้
โอ้โหจนสิเป็น
โอ้ ขนาดขนาดเลย เออ
อืม
ได้ของดินมาแต่ไสนี่
เจ้าบุญซื้อมาให้
ฮะ เออเพิ่นได้ของดินนะเฮ้ย
เลย
บ่
นั่ง
คักบ่ลูก ฮะ
อ่ะ
เฮ้ย เออ
โอ้โอ้
ฮะ
กดนี่กดนี่ลง
เออ เพิ่นบ่เคยไล่บ่แบบนี้
บ่
เออ
นี่ไอ
ไอเด้ บ่ติดเด็กน้อยแต่ผู้ใหญ่ยังเป็นหวัดเนาะเออ
ก็
โอ้ ม่วนบ่ เฮ็ดหยังกินนี่น่ะตึ้มตั้มกินนี่น่ะ
ตก ไม้ไทยสังกะสี
โอ้มันเป็นหยังน่ะ เออบ่ได้ตอก
โดย
ลมพัดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย โอ้เอาไม้ขึ้นไปใส่
นั่ง
อ๋อใส่ตามตีนมันนี่เนาะ
โดย
ย้านลมมาแรงแหละปลิวไปเลย
โดย
อืม แล้วล่ะบ่บัดนี้
แล้วมาอื่นอีก
มื้อเพิ่นสิมาต่อให้อีก
โดยเป็นจะข้างนั้น
โอ้เอ้าเพิ่นคือบ่ใส่เบิดบัดเดียว
ไม่บ่มีไม้
อืม กินอีกอันนี้ไม้นี่เอามาแต่ไสซะ
กอปู
เออคือบ่ไปเอาอีก
บ่สิไปเอาไม้นะเองของเพิ่นมันบ่ห้ลาย
โอ นาเจ้าไกลบ่
ภาคโรงเรียนความห่วยไป
อืมหากใครได้เป็นของตัวเองเนาะ
โดย
อืม อันนี้คือว่าได้ของเพิ่นก็ก่อน้อยๆหนึ่ง
โดย
<laughs> นับลำก็คู่เนาะ
โดย
อืม ก่อบ่ใหญ่
โดยนะ
โอ้คิดว่าอ้าวเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ว่าโป๊ะๆเป๊ะๆอยู่ว่ะ
โดย
เออมันลมสังกะสีอยากเพิงเนาะ
โดย
อืมคือบ่สิได้พี่น้องเอ้ยลมอู้แรงดีบ่ โอ้ย
ลม
ลมขนาด อือ ค่ำมาบัดแฮ่งลมเข้าลมเข้า
โดยลมแห้งสำบานพุ่นแหละ
แม่น
อัน
แต่เช้าน่ะไคแน่เนาะ
โดย
บัดช่วยมาโลดว้าโตพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอาด้วยนะ
อยู่ห่มที่แฮ่งเย็น
โดย
เอ ได้หนึ่งเฮ็ดได้กินแดงมื้อนี้เนาะ บ่แน่ลมพัดก้นนะ
โดย
สิเฮ็ดจั่งใด ลม ลมก็ระวังฟืนระวังไฟเด้อ
โดย
ระมัดระวัง ย้านว่าเด็กน้อยดินไฟโลด ไปจุดใส่ขี้เหงื่อขี้ยางรถ
บาง
อู้ขึ้นเรือนโลด
โดย
พอแรงแหล้ว ยามลมนี่ต้องระวังฟืนระวังไฟ
นี่ก็นะ
<laughs> เอ้า เอ้า <laughs>
นางอ่ะ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วค่ะ
กินกับหยัง
ต้มมี
โอ้ กินแต่ต้มมี่
โดย
<laughs> คือว่าแล้วบ่ได้ไปหาหยังเนาะ
โดย
มื้อนี้ไคแน่ตอนแลงนี่
โดย
สิได้กินนึ่ง
เฮ็ด
เห็ด คันว่าเห็ดนี่นะ คันคือว่าสมมุติว่าเจ้ามักเนาะ เจ้านึ่งสุกแล้วเจ้าก็สีก
โดย
สีกแล้วเฮ็ดส้มก็แซ่บ
โดย
เคยอยู่บ่
เคย
สีกสีกเฮ็ดส้มก็แซ่บคือกัน
โดย
เพราะว่ามันเฮ็ดส้มมันสิ
มันบ่ทันได้เฮ็ดส้มดอก
<laughs> มันสิแซ่บกว่านึ่งหั้นนะ
โดย
หากแต่ว่าคือเว้าแหละเนาะ นึ่งก็แซ่บคือกัน เด็กน้อยมักกินเนาะ
โดย โดย โหซนกันละ
<laughs> พากันไปดินขี้ดินหนทางเลยระวังรถเด้อ เพิ่นได้รถใหม่เด้เนาะ
โดย
<laughs> ได้ของใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ข่าวดีว่ามื้อนี้น่ะ
โดย
ได้หยังมื้อนี้
ข้าวเจ้าแน่มีแน่
ป๊าโธ่
ครีมอาบน้ำ แล้วก็ยาสระหัว แล้วก็น้ำยาผ้านม
พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ข่าวดีมาอีกแล้ว
แล้วก็ รถเล่นเด็กน้อย
ดีใจนำเพิ่นเด้อ ดีใจนำเด้อเนาะ
โดย
เพราะว่าได้ข่าวดีเข้ามาตลอด ได้รับข่าวดีไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีผู้
โดย
ช่วยเหลือ เอาเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้มาให้เนาะ
โดย
พอเราได้ใช้ในครอบครัว
โดย
หน่อยสักหน่อยนี่ เฮ้ย บ่อนนอนข้อยบ่มีฮอดบ่อนนอนว่าได้นี่
โดย
<laughs> มีแต่เครื่องนะฮะ
บ่เสร็จลูกบ่เสร็จ ดินลูก
ข้าวเจ้าน่ะเคยอันใช้อยู่บ่ลำนานี่
บ่ใส่แต่หน้าทงแต่เฮ็ดน้ำเพิ่นพุ
อ๋อ เฮ็ดนาผู้เดียวนี่จักปีแล้วเจ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่
เพิ่นหากระปันให้ปีนี้
ท่อนี่ขึ้นมานี่แน่เนาะ
โดย แถวน้อยฮะ บ่ได้เป็นพอดีได้แถวให้น้อย
มันบ่ได้มากเลย
โดย
โอ้ ยังพอจังบ่ได้ข้าวได้เนาะ มีแต่เฟืองซื่อๆเห็นเอ๊ะ เด็กน้อยบ่เคยได้ของดินพี่น้องเอ้ย ม่วนเป็นความลาวโอ้มักม่วนคือกัน
เอ้ย
เฮ้ยบอดอีกแล้วเราอะ เออ ของดินเล็กน้อย
ฮ้อน
ไปบุญวัด อยากได้บัดเฮ็ดได้แม่บ่มีเงินซื้อให้เนาะ
โดย เบิ่งให้เบิ่ง
อืม อืม มึงได้ไผน่ะจู้ใช่ไหม ไผวอดบ่น่ะ โอ้หนึ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เออหนึ่งเฮ็ดกินแดง หนึ่งหึงนะเด้
โดย
ซิกได้บ่นี่ อืม แบบยิบเลยซิก อืม
อืม
มันชุกยังกินดูเอ้ย <laughs> เสียมันมอดน้ำว่านั่นหนึ่งก็บ่ได้ <laughs> เออ อืม
เด้สาบุญซื้อนี่มาให้ติด
โอ้เป็นยังไง
หวานหอมเพิ่นว่ะ
เออ หวานหอม
โดย
อืม ใช้ลูกใช้
ไปโทรมันลูก
เอ อคักแล้วคักแล้ว
นี่นี่
เออ เบิ่งเบิ่งสอบเบิ่งเพิ่นเด้อ โอ้
โดย
ว่าเพิ่นเอาหยังมาได้มาเบิ่งดูสะอวด
มามามา
เฮ้อ ว่าเพิ่นได้หยังแน่มื้อนี้เนาะ อ่า เบิ่งเบิ่งอุ่นอยู่บ่ โอ้ ใครกูเก่าได้สวดเด้ย พี่น้อง
อึ๊บนี
โอ่้เครื่อง
โดย ก็
เนาะ อุปกรณ์ โต๊ะของเพิ่นได้มามื้อนี้
โดย
โอ้ เออดีใจนำ อืม ของที่บ่เคย ได้ก็ได้เนาะ
โดย แคบ
โอ้ เราบ่ถุงใหญ่
โดย
อืม มายังนี่ที่อาบน้ำ
โดย
ซันไดเคยใช้อยู่บ่ซันไดนี่
เคยแต่ใส่ปกน้อย
ปองน้อยปองใหญ่บ่เคยยาล้างหัวฟ้า
โดย
อันนี้จกได้ด้วยนี่เคยกินอยู่บ่
บ่
บ่เคย
โดย
โอ้ครั้งแรกบ่นี่
โดย
อืม ดีใจนำน้องอ้วนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะโอ้ แบบนี้ก็จักว่าบ่ได้เคยกินกันจักบ่
เคยแต่ เป็นสาว
เคยแต่ยังเป็นสาวพุ่น
โดย
ป้า <laughs> คาน ได้ลูกได้ผัวมานี่ยังบ่เคยกิน
โดย
อืม เครื่องบ่เคยได้ใช้ก็ได้ใช้พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้น้ำเมือกน้ำมัน อ่า ของหลายๆอย่าง
โดย
ครบชุด โอ้ จกกะสิได้คู่กันเด้อจกกันเนาะ
โดย
หากแต่ว่ากินเทื่อละอันก็ได้
โดย
เพิ่นสิว่ามันหยังเด้เด้อเนาะ
บ่แกะเด้อลูกมันบ่แม่นแนวกินมาแม่น
มันหยังเนาะฮะ บ่แม่นแนวกินตัวนี้ดอกเอ้ย
อืม
น้ำก็มามื้อนี้บ่
โดย
เออ
มีน้ำแล้วก็ข้าวเจ้า
โอ้ข้าวเจ้านี่ก็หุงแล้วก็ ต้ม ขั่วไข่ทอดหมี่เนาะ
โดย
แม่นหยังลูกอ้าผู้ได้ของหลายๆอย่าง ซันไดก็ใช้หลายเติบถ้วยเจ้าบ่ได้หลาย
โดย
<laughs> เออมีแป้งนัวแน่ แป้งแน่
โดยน้ำยาพนม
เออ ปรับผ้านุ่ม โอ้ เออ เออบีบนี่บีบนี่นี่นี่บีบนี่บีบนี่ นี่ เออ เออ
เด้
บีบบีบ เออ กระซ้ำน่ะเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่บ่กระซ้ำนี่
โดย
โอ้สองใบ เป็น
สาม
สามบ่โอ้สามตัวนี้
โดย
เออ ยังเหลือแต่ติ๊บข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ติ๊บข้าวเรายังเหียนอยู่ อืม หมูกระตุกกะไหม้ แล้วก็สาดกะไหม้
มันบ่เป็นแนวกิน
เนาะ ไล่แต่แนวใหม่ๆขึ้นมาเทิงบ่อุ่นเนาะ
โดย โดย
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นนี่สิเป็นกระซ้ำมาข้าวอันหนึงอะไรกระซ้ำซักเครื่อง
มา ก็ซ้ำสักเครื่องต้น
เออ
เทิง
เฮ็ดซักเครื่องอันหนึงแล้วก็เราเฮ็ดไว้อัน ใช้เป็นเวียกเป็นงานอันหนึงเนาะ
โดย
เพราะว่าเรา เออเก็บไว้ลูกเออเครื่องเรา อืม
อืม
อืม เป็นหยังซั้นตัวนี้ เออเครื่องอุปกรณ์เราออก
โดยของลูกลิน
อืมของลิ้น
โดย
อืม เออนี่ล่ะวะ เออเว้ย หือ เออ อืม เออเก็บไว้เราก็ใช้ ตัวที่จำเป็นตัวเราเบิดแล้วเราก็ใช้
ยาวิ
เป็นหยังน่ะ
ยาวิ
โอ้ดิ
โดย
เวลาอันลูกตันดัง
โดย
ทากลางคืนเด้อ
โดย
เวลาลูกนอน ทาให้ เคยใช้อยู่บ่กับบิ๊กนี่
เคยใช้อยู่แต่ บ่ใช้บ่เคยแบบนี้
แบบใดซะ
ปอกน้อยๆสีเขียว
เออ
นี่เป็นสีขาวเนาะ
สีขาวตัวนี้
อืม บ่ลิ้นละบ่ลิ้น อันนี้อ่ะอันนี้
เออ
อืม
หยังลูกฮะคักบ่ เออ
ไว้บ่
ป๊าดโตผู้ชังอันนี้ดินขี้ดิน โอ
ดินเปื้อน
้ คักอยู่บ่ดินรถน่ะ
โดย
เออ ป๊าเบิ่งแน่หน้าเจ้าน่ะ
มีแต่ขี้ดิน
โอ้มีแต่ขี้ดิน
อาบน้ำเด้อ
ไปแม่ไปอาบน้ำไป เออ เจ้าว่าบ่อาบน้ำซ้ำจักนี่
อาบจ้ะ
เออ
อาบได้แล้วขี้ดินมัน
เนาะ
แม่บ่อยนอนนำ
ป๊าโต ดีใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะน้องสบุญเอามาให้น้ำแน่ น้ำก็พอดีเบิดพอดีบ่
โดย
โอ้เอาๆๆของน้องของน้อง
ให้น้องเล่นก็ลูกให้น้องเล่นก่อน
ให้น้องลิ้นก่อนลูก เออ
ทีนี้ยัง
เอออื้นแบบน้ำก็พอดีเบิดพอดี
โดย
กุ้มๆจักมื้อซะหกตุกนี่
30 มื้อ
30มื้อพุ่นน่ะ
โดย
ป๊าดคือว่าได้มันหนาวเนาะ
โดย
ถ้ามันร้อนก็อันนั้นแน่
อืม
คือว่าลางเทื่อลงไปตารางไปกินน้ำ
โดย
กินน้ำอันที่ตักมาหั่นเนาะ
กินตาราง โดย
อืม อันนี้ก็โอ้ลงปองแล้วลงในปองน่ะ
บ่เฮ็ดลูกมีนะมีค่ะ
อืม อืม
บ่แม่นน้ำบ่แม่เอาน้ำให้นะ บ่แม่นน้ำ พี่น้ำพี่
พี่ๆเอากินขนมพุ่นลูก อือ
ไม่อาย
ไอซ้ำแล้ว อืม
อ่ะ นั่งเลยลูกนั่งเลย อืม
อืม อ้าว
อืม
อ้าว
กินบ่ ไม่กิน
เออเอาให้ลูกกิน อืม มันเป็นขนมปัง บ่เป็นหวัดดอก กินอิ่มนี่นะ
พัดตู้
อืม น้ำนี่ก็กุ้มหลายมื้ออยู่เนาะ
เพื่อน เลย
ถ้าว่าอันนั้นก็ น้ำมีเข้า
โดย
ได้โอ้จักหน่อยเต็มเรือนน้อยแล้วเดะนี่
โดย
<chuckles> อาเนาะ แต่ข้าวสารมื้อนั้นว่าเสี่ยงก็ทันได้เจาะบ่
ยัง
อืม เมื่อก่อนผัดปูผ้า
โดย
ยังอันนั้นเนาะอันนี้บัดนี้ว่า ขึ้นมานี่ก็ ปูสาดปูหยังก็คือได้บัดนี้
โดย
อุ่นอยู่เอาอยู่กลางเวียงกลางเว็นเนาะ
โดยเฮ็ดไหม
โอ้ยคันมันร้อนร้อนร้อนพู้นแหละ
โดย
แต่นี่ยังไคแน่ คือว่าถ้าลมแรงก็เราก็บ่ได้คิดย้านปานใดเนาะ
โดย
มันบ่ได้เย็นหั้นนะ
โดย
ถ้าว่าเรายังบ่ได้อัน แอ้มผ้านี่โอ้ย คือเว้าแหน่เนาะ
อย่ามันลูกอย่ามัน
บัดนี้เพิ่นสิตอกข้างทางนี้บ่บัดนี้
โดยตอกข้างทางนี้
โอ้ให้พ่อสร้างเพิ่นเรือนนั้นบ่มาตอกให้น่ะ
โดย
เออหาเพิ่นบ่
โดย
เออ โอ้เพิ่นก็คิดสงสารเนาะแบบว่าเออบ่มีคนตอกให้ถ้าว่ามีลูกมีผัวยังว่าให้ลูกผัวตอกให้เพิ่นว่า
โดย
อันนี้บ่มีไผเพิ่นก็เลยแล่นมาช่วยพี่น้อง อืม แซ่บบ่ลูก แต่ว่าเพิ่นบ่กินข้าวซ้ำจ้ะ
บ่กินข้าว
เออ เออเพิ่นกินน้ำจั่งอิ่มอิ่มต่างข้าวได้
บ่กินนั่น
อืม
เห็นอย่างยืนๆอยู่เพิ่นบ่กินแล้วนี่
เออ มันเป็นนมได้ทางในน่ะ แต่ว่าบ่กินจักคันมีนม
กินพัง
ข้างตัวมีนมเราบ่ได้กินได้นะ แล้วเรากัดลงช้อนนมแล้วคายออก เออแซ่บบ่ลูกฮะ บ่ค่อยกินข้าวเนาะเราเป็นหวัดเราบ่สบาย
โดย
เอออันที่ไปกวดมามื้อนั้นได้ก็เย็นเลยบ่
โดย มาก็บ่ได้กินยาค่ะ
บ่ได้กินยาเลย
โดยห้ากินยา
เออเอาแค่ยาบ่
โดย
เฮ็ดได้ซะ
บ่ได้ให้กินเลย
บ่กินเลย
โดย
เซาเลย
โดย
ไปหาหมอได้เซาแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เออ
บ่กินนะ
คือว่าแล้ว แค่เป็นหวัดซื่อๆเนาะ
เป็นหวัด
เราบ่ย้านว่าลูกเป็นไข้เลือดออกเลือดหยังหั้นนะ
โดย
เอ้าลูกนี่คายออกอีกแล้ว
บ่กิน
เออ
บ่กินแล้วยายล่ะเบิ่งเบิ่งแม่จิจิอันตัวมันเออ เอาเบิ่งเบิ่ง เออกิน
เออ
ถึกนำมาแล้ว
ตัวมีนมแล้วบัดบ่กินเนาะ
โดย อืม
เออ ว่าหวานแล้วก็บ่มักหวานปานใดนะ มันบ่สุกมันเบื่อเดะ เมาเดะนะ
โดย
เมาเฮ็ดเดะเนาะ
สุกแรกหนึ่งไปถึง
<chuckles> เออ
ใช่บ่ลูกเออเออเออ
บ่เป็นแนวใดถามความรู้สึกที่เห็นของแบบนี้
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืม
บ่เคยแนวบ่เคยได้ใส่ก็ได้ใส่
อืมสิ่งที่เราบ่เคยมีเราก็มีเนาะ
โดย
โดยๆ คิดอยู่บ่ว่าสิได้แบบนี้
บ่
บ่เคยคิด
โดย
เอาขึ้นมาลูกอ้าพู้จมหวดก็ได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ เออ ใหญ่เดะช่วยเวียกแม่เดะ
อืม อืมสุกแล้ว
อืมไปกินแดง
โดย นั่งนั่ง
แบบประเภทมีนี่ก็เพื่อเราสิได้เนาะ
โดยได้กินแต่แบบ ห่อ3,000เด้
แต่ห่อ3,000ทั้งยากแม่นบ่
โดย
อืม
ขนมลูกขนม มาแขนหาเรียงกินลูกมึง
ป๊า
มันฮ้อนมันฮ้อน มันเย็นกันลามันเย็นกันลา
ฮ้อนๆๆ
อืมอยาก
อืม
ก่อนลูกก่อน
ฮ้อนๆลูกเอ้ย มันเย็นก่อน
ลงปลาก็สามไปไม่หิตกเห็นไหม
เออ
ก็สาม
ฮ้อนลูกเอ้ย เออ
มา
สิ่งที่อันตัวสบู่น้ำไม้ที่บ่เคยใช้จักเทื่อนี่แม่นตัวใด ที่สิ่งที่บ่เคยกินนี่
อันนี้ก็บ่เคยกิน
อือฮึ บ่เคยจก
โดย
จกก็บ่เคย
โดย
เออ
โอ้ย
เว้าง่ายๆก็เนาะพี่น้องเอ้ยน้อยนักสิมีของที่เคยใช้เนาะ
โดยเบิ่งก็ล้างกันนี่ไม่เถอะไม่ใช่
ตั้งแต่น้ำเพิ่นยังกินน้ำมาน้ำหนอง
น้ำนองโดย
เพิ่นบ่เคยกินน้ำสะอาดพี่น้องเอ้ยเคยกินแต่เวลาเราไปร้านเนาะ
โดยไปห้านก็บ่เคยกินแบบมันแพง
อืม บ่แล้วย้านว่าไปร้านเผลอร้านหยังได้กินนำเพิ่นเด้ <laughs>
น้ำเพิ่น <laughs> มันแพงแบบเขาจะเอามาอยู่ดอกเป็นตุก
เออ ยังลูก อาๆโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยให้ทาง น้องอ้วนเพิ่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกซะเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นเห็นนึ่งเฮ็ดแล้วห้วยยากบาดนี้
โดย
ใส่หลายมันเค็มเดะ โอเคก็สิส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สบายดีเด้อ
สบายด
สีบายดีลูกหล่ะ
สบายดีลูก
โดยสบายดีเด้อลูก
น้ำมือสบายดี่
พีๆๆ เออ
โอ้มือเปื้อน
เออ